สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอยู่ผม Luckgame นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Home Sweet Home Online นะครับ เกมเนี่ยได้ทำการเปิดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มากับผีใหม่นั่นเองนะครับ ที่ชื่อว่าราตรีนั่นเองนะครับ อันนี้ผมเอา perk Poltergeist กัน stun แล้วก็ jump scare ไปนะครับ ซึ่ง ID ที่ผมเล่นณขนาดเนี้ยครับ perk มันยังน้อยนะครับ ถ้า อนาคตนะครับ perk เยอะผมอาจจะแนะนำใส่เป็น perk อื่นได้แต่ตอนนี้ครับ ปัจจุบันเนี่ยผม มีเท่านี้เลย3 perk นี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็อีกอันนึงเป็นฆาตกรต่อเนื่องซึ่ง ตัว ราตรีมันไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นนะครับ โอเค อันนี้แบบอะไรนะ Junkyard โอเคนะครับ อันนี้น่าจะรอโหลดอะไรสักอย่างหนึ่งฮะ ก็ตัวราตรีครับต้องเติมนะ หรือไม่อีก way หนึ่งก็คือทำการซื้อชาตามือครับ แล้วก็ลุ้นรับ โค้ดก็ได้เช่นกันนะครับ ก็ชาตามือเนี่ยตั้งแต่ราคา 65 บาทขึ้นไปนะครับ ต้องเป็นชาราตรีเท่านั้นนะ แต่ว่าถ้าไม่ได้สั่งชาราตรีก็สามารถ ซื้ออะไรก็ได้นะครับให้ครบ 100 ต่อใบเสร็จนะครับ ก็จะได้รับโค้ดโดยการเคลมที่เว็บไซต์ชาตามือนะครับ แล้วก็ ทำการกรอกข้อมูลเกี่ยวกับใบเสร็จได้เช่นกันนะครับ อันนี้ ทำการกดชิปนะเพื่อที่จะพุ่งนะครับ อันนี้ผมเดานะว่าเขาจะมาทางนี้นะครับ โอเค โอ้โหไม่ทัน ผมกด R เมื่อกี้ <laughs> ยัง cooldown อยู่ครับ งงเลย โอเค อันนี้ดูครับว่ามีใครอยู่แถวนี้ไหมโอเค วางหุ่นไว้ก่อน นะครับ ไล่วางหุ่นก่อนก็ได้ครับ ต้นเกมไม่จำเป็นต้องรีบมากนะ แล้วก็วางตรงนี้อันนึง แล้วก็วางไว้บ้านเล็กตรงนึงนะครับ โอเค เจอยูริอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวจับบีบคอ เอาดิ ลากลงครับ เพราะว่าด้านบนเป็นจุกเด็กนะ เขาเรียกจุกเด็กกันนะครับ โอเค แฟดไม่โดนเฉย อันนี้น่าจะบั๊กครับ Poltergeist ครับ พุ่งออกครับ อ้าว ออกไม่ได้ โอ้โห <laughs> อันนี้ผมยังไม่ค่อยชินนะท่านผู้ชมอย่าว่าผมนะ คือบางทีเราก็โลกฮะ โอเค มีแฟดละ อุ้ย ติม <laughs> ไม่ใช่ ตีหัวเขาที่หลังไว้ทีนึง ตัวมันเดินช้ามากนะท่านผู้ชม ตัวนี้เวลามีบัตรลัดหรือไม่มีก็ตามเนี่ย มันเดินเท่าเดิมนะ อันนี้ผมวาร์ปดูนะว่าใครอยู่แถวนี้ โอเค ไม่มี แล้วก็พังตรงนี้ บอกไว้นิดนึงครับ ผมไม่รู้ว่าบั๊กหรือเปล่า เวลาแบบเรากดสุดนะครับ แล้วก็หันมาไว้ตรงที่แคบๆอ่ะ มานามจะเสียเท่าไปไกลๆเลยท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นบั๊กอยู่มั้งนะครับสำหรับตัวราตรี เยอะมากบั๊กราตรีผมลองดูละ หัวโดนดิ โอเค มิวมิว เดี๋ยวผมจะไล่มิวมิวนะครับ วาร์ปหุ่น กดไม่โดน ผมว่า scope หุ่นมันน้อยเกินไปอะเวลาแบบ มันต้องเอาเมาส์ไปชี้ที่หุ่นตรงๆเลยครับ โอเค เดี๋ยวเอามิวมิวต่อครับ <laughs> เมื่อกี้แวะมาวางหุ่น เอ้า ผมไม่รู้หรอว่าเราบีบคอดิ นี่ครับ แล้วก็ <laughs> งึ้งงักครับ ไอ้ซอกตรงนี้เรา เราบีบนะครับ เพื่อที่จะให้ตัวเขาครับ ไม่ไปไหนนะ หวดครับ แล้วก็ warp อีกรอบหนึ่งโอเคมีหุ่นครับ เดี๋ยวเขาจะเดินมา โอเค หวด บีบไม่ใช่บีบ <laughs> ตีหัวฮะ โอเควางต่อครับ คือมันวางได้เรื่อยๆครับ คือถ้าหุ่นเราโดนตีหรืออะไรก็ตามเนี่ย เราเสกได้ต่อเนื่องเลยครับ โอเค มีใครมายุ่งกับหุ่นแล้ว จับบีบคอ โอ้โห ไม่ถึงครับ เดี๋ยวเอาใหม่ เอาโดนดิ อย่างนี้โดนดิ กลับมาที่เดิมโดนครับ โอเค แล้วก็วางหุ่นเหมือนเดิมครับ ปั๊บ วับ ลืมวับเลย โอเค ติ้ม อึบ จับครับ ลากออกบ้านใหญ่นะ เพราะบางทีไอตัวลาตีเนี่ยมันแพ้วนนะครับ จุดวนเนี่ยโคตรแพ้เลยผมจะบอกให้ลาตีอ่ะ โอ้ยโอ้ยบางทีมันมี delay แปลกๆอ่ะผมบอกไงดีอ่ะ คือบางทีตอนกำลังตีแอนิเมชันอยู่อ่ะ เอาไปสองดิ เอาไปสอง อันนี้วางหุ่นได้นะ แต่ว่ามันติดแอนิเมชันเช็ดเลือดอยู่นะครับ วางไปตรงนี้แล้วก็ขึ้นบันไดไว้นะครับ คือพยายาม save stamina ตัวลาตีให้ได้นะครับ ก็จะเก่งนะครับ ตีเข้าที่หลัง โอเค เหลือป้าเจน นี้กำลังดูครับว่าหุ่นมันอยู่แถวไหนบ้าง จะได้ไม่วางตรงนั้นนะครับ โอเค วางนี้เราก็ดูครับ โอเค แจ้งเตือนครับ หวดเข้าที่หน้าเรียบร้อยครับ เก็บฟรี มันก็โกงนะ ในมุมมองผมผมว่ามันโกงนะครับ แต่ว่าต้องเล่นให้ชำนาญนิดนึง เพราะว่าตัวลาตีครับ มันค่อนข้างที่จะเดินช้าพอสมควรนะครับ แพ้จุก วนเด็กอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรวะ จุกเด็ก เพราะฉะนั้นใครที่ อุ้ย <laughs> เพราะฉะนั้นใครที่แบบแพ้แบบวนตรงนั้นนะครับ ก็พยายามวางหุ่นดักเขาไว้ก็ได้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมนะครับ ก็ถ้าใครชอบใจกดไลค์กด Subscribe กับช่อง Luckgame นะครับ อุตส่าห์กลับมา comeback แล้วนะครับ ป้าเจนไม่ได้ใส่ perk ครับ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย